เลือกมาข้อหนึ่งเลยครับ หยิบไปเลยครับ น้องมี 3 หัวใจนะคำถามง่ายๆเกี่ยวกับ Love Potion กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งพี่อยากจะรู้จังเลยว่าที่พี่พูดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไปเนี่ยมีกระดิ่งทั้งหมดกี่ลูก พี่อยากจะรู้ว่าน้องสามารถตอบได้ไหมอะ นับจริงจังเลยใช่ไหมล่ะเฮ้ย
29ครับ
จริงปะเนี่ย ได้ไปเลยอ่ะยกตัวอย่าง item ของ Love Potion มา 3 อย่าง
น้ำหอม lip oil แล้วก็เครื่องจุ่มน้ำหอม
ถูกต้อง
ไปต่อครับอ่ะ
คำถาม 100 บาท ถ้าพ่อกับแม่น้องจมน้ำเนี่ยช่วยได้ 1 คนช่วยใครครับ
ช่วยแม่ก่อนครับพ่อว่ายน้ำเป็น
อ๋อเพราะว่ายน้ำเป็นก็เลยช่วย่แม่
ใช ใช่ใช่ใช่
หุยเก่งนะเนี่ย140 บาทแล้วนะ item ชิ้นแรกของ Love Potion คืออะไรครับ เอาแล้วเอาแล้วเปลี่ยนรอบนึงอ่ะ
แคตตัส
เปลี่ยนไหม คำตอบสุดท้าย
แคตตัส
เป็นคำตอบที่เป็น Glade Soap ครับ
ขอต่อไปง่ายๆแล้วกันครับ
<laughs> น้ำหอมซอการ์ดมีกี่กลิ่น
7กลิ่นครับ
ลองนึกดี
8ไหมครับอ่ะผมว่า8
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ถูกต้อง